พ่อแขกออกมาพูดตรงๆ จ้างต้นข้าวขาดทุนจริงเหรอ เรื่องนี้ต้องฟังอีกมุมก่อนจะตัดสินใคร ต้นข้าวคือใคร ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็น ผัวอีซ้อขอพาแฟนๆ ตั้งหลักก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงศิลปินลูกทุ่งวัยเด็กที่มาแรงที่สุดในประเทศ ชื่อของต้นข้าวสุปรียาแทบไม่ต้องแนะนำกันยาว คิวงานแน่นแทบทุกคืน งานวัด งานมหรสพ งานปิดวิก งานบุญ งานประจำปี ไปที่ไหนคนดูแน่น ไปที่ไหนเวทีแตก จนหลายคนพูดตรงกันว่า นี่ไม่ใช่แค่เด็กเก่ง แต่เป็นศิลปินที่ตลาดต้องการจริง แต่ท่ามกลางกระแสบวกทั้งหมด ก็มีโพสต์หนึ่งในกลุ่มแฟนคลับที่ทำให้หลายคนสะดุดใจ คอมเมนต์ที่จุดไฟ มีชาวเน็ตท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ในกลุ่มบ้านพักของน้องต้นข้าว ด้วยข้อความประมาณว่า เลิกซะนะปิดวิกอะ เพราะส่วนมากจะเจ๊ง ประโยคสั้นๆ แต่แรงพอที่ทำให้หลายคนตั้งคำถาม บางคนอ่านแล้วไม่สบายใจ บางคนรู้สึกว่านี่มันไปก้าวล่วงการทำงานของศิลปินหรือเปล่า บางคนก็เริ่มโยงไปถึงดราม่าก่อนหน้านี้ เรื่องงานกลุ่มปิดงดไลฟ์สด พ่อแขกไม่เงียบ คำตอบจากคนทำงานจริง และประเด็นนี้เองทำให้พ่อแขก วงดนตรีและทีมงานหลักที่ทำงานกับต้นข้าว ออกมาแสดงความคิดเห็นทันที ประโยคของพ่อแขกชัดและตรงมาก ถ้าเขาไม่ปิดวิกเก็บเงิน จะให้เจ้าภาพเอาเงินตรงไหนมาจ่าย ค่าศิลปิน ค่านักดนตรี ค่าเวที ค่าไฟ แสง สีเสียง เขาจะขาดทุนหรือกำไรเป็นเรื่องของเขา ทุกคนมีงานทำพอแล้วครับ นี่ไม่ใช่คำตอบแบบอารมณ์ แต่เป็นคำอธิบายจากคนทำงานหน้าเวทีจริง ปิดวิกแปลว่าขาดทุนจริงไหม ผัวอีซ้อขอพูดตรงๆ นะครับ คำว่าปิดวิกไม่ได้แปลว่าต้องเจ๊ง การปิดวิกคือโมเดลหนึ่งของงานมหรสพ เจ้าภาพบางงานเลือกเก็บบัตรเพื่อบริหารต้นทุนให้ชัดเจน เพราะต้นทุนงานหนึ่งงานไม่ได้มีแค่ค่าตัวศิลปิน แต่รวมถึงค่าเครื่องเสียง ค่าไฟ ค่าเวที ค่าทีมงาน ค่าแดนเซอร์ ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ถ้าไม่เก็บเงินเลย แล้วจะเอาเงินจากไหนมาหมุนระบบ แล้วเจ้าภาพที่จ้างต้นข้าวขาดทุนจริงไหม จากข้อมูลที่พ่อแขกเคยโพสต์ก่อนหน้านี้ รวมถึงคิวงานที่ถูกประกาศออกมาอย่างต่อเนื่อง ต้องพูดตามตรงว่าไม่สอดคล้องกับคำว่าขาดทุนเลย ถ้าขาดทุนจริง ไม่มีเจ้าภาพรายไหนจ้างซ้ำ ไม่มีคิวแน่นยาวไปถึงปีถัดไป และไม่มีงานปิดวิกต่อเนื่องแบบแทบทุกสัปดาห์ ตลาดไม่โกหก เงินไม่โกหก และคิวงานคือคำตอบที่ชัดที่สุด อีกจุดที่ถูกโยงเข้ามา คือกรณีงานกลุ่มปิดงดไลฟ์สด ผัวอีซ้อขอพูดให้ชัดตรงนี้ครับ นี่คือสิทธิของเจ้าภาพ บางงานต้องการความเป็นส่วนตัว บางงานต้องการให้คนมาดูหน้างานจริง บางงานไม่อยากให้คลิปหลุดเพื่อรักษามูลค่าของงาน การงดไลฟ์ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ควรถูกเอามาเป็นประเด็นโจมตีศิลปิน มีเห็นต่างได้แต่อย่าล้ำเส้น หลังจากเรื่องนี้ถูกพูดถึง ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและฝั่งที่ไม่เห็นด้วย ผัวอีซ้อขอพูดตรงนี้ด้วยความเคารพนะครับ ในสังคมแฟนคลับ โดยเฉพาะกลุ่มที่รวมตัวกันด้วยความรักและความเอ็นดูต่อศิลปิน การเห็นต่างไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเส้นบางๆ ระหว่างความคิดเห็นกับการล้ำเส้น การแสดงความคิดเห็นเชิงตั้งคำถาม หรือเสนออีกมุมมองหนึ่ง สามารถทำได้เสมอ หากอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและความสุภาพ แต่เมื่อใดก็ตามที่คำพูดเริ่มไปในลักษณะเหมารวม ตัดสิน หรือบั่นทอนการทำงานของศิลปินและทีมงาน ตรงนั้นไม่ใช่แค่ความเห็นแล้วครับ แต่มันกำลังกลายเป็นแรงกดดันโดยไม่จำเป็น ต้องไม่ลืมว่ากลุ่มแฟนคลับของน้องต้นข้าว คือพื้นที่ของคนที่รัก เอ็นดู และอยากปกป้องเด็กคนหนึ่ง ไม่ใช่พื้นที่สำหรับการระบายความไม่พอใจส่วนตัว หรือการโยนความกังวลของตัวเองใส่ศิลปิน บางประโยคอาจเขียนโดยไม่ได้ตั้งใจร้าย แต่ผลลัพธ์ของมันอาจทำให้คนอ่านอีกหลายคนรู้สึกไม่สบายใจ รวมถึงอาจส่งผลถึงตัวน้องต้นข้าวเองด้วย ซึ่งยังเป็นเด็กวัยเรียนที่ต้องรับมือทั้งการเรียน การทำงาน และความคาดหวังจากผู้ใหญ่รอบตัว ผัวอีซ้อจึงอยากฝากไว้นะครับ เห็นต่างได้ แต่ขออย่าล้ำเส้น ไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันทุกเรื่อง แต่จำเป็นต้องเคารพกันในฐานะมนุษย์ และเคารพการตัดสินใจของเจ้าภาพ ทีมงาน และครอบครัวศิลปิน เพราะท้ายที่สุดแล้ว เป้าหมายของแฟนคลับไม่ใช่การเอาชนะกันในคอมเมนต์ แต่คือการส่งพลังใจให้ศิลปินที่เรารัก ได้เติบโตอย่างมั่นคง และมีความสุขบนเส้นทางของตัวเอง ซึ่งผัวอีซ้ออยากฝากไว้ตรงนี้ การแสดงความคิดเห็นทำได้ แต่พื้นที่แฟนคลับของศิลปินไม่ใช่ที่ระบายอคติ ถ้าไม่สบายใจ ถ้าไม่เห็นด้วย เลี่ยงได้ เคารพกันได้ ไม่จำเป็นต้องทิ้งประโยคที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ สรุปแบบตรงไปตรงมา คิวงานแน่น เจ้าภาพจ้างซ้ำ ทีมงานทำงานต่อเนื่อง ดนตรีไม่ว่าง ศิลปินยังถูกเรียกตัวไม่หยุด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ภาพของคำว่าขาดทุน แต่คือภาพของศิลปินที่กำลังอยู่ในช่วงที่ตลาดต้องการ สุดท้ายนี้ผัวอีซ้ออยากฝากถึงทุกคน ศิลปินเด็กคนหนึ่งไม่ได้เติบโตได้ด้วยตัวคนเดียว เบื้องหลังมีทีมงาน มีเจ้าภาพ มีแรงสนับสนุนมากมาย ถ้าจะวิจารณ์ ขอให้วิจารณ์ด้วยข้อมูล และเคารพคนทำงานทุกฝ่าย เพราะบนเวทีหนึ่งเวทีไม่ได้มีแค่ศิลปิน แต่มันคือชีวิตของคนทำงานทั้งระบบ วันนี้ผัวอีซ้อขอพูดแค่นี้ ใครฟังแล้วคิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันได้ด้วยเหตุผล เจอกันคลิปหน้า ผัวอีซ้อครับ
ฉันปณิธานจะขอเป็นบา ที่เขาจงรักภักดี ให้มาสัจจะวาจา ถวายแด่พระผู้มี ดังฟ้าฟ้า แผ่นดินไหว น้ำตาคนไทย ไหลท่วมทั้งธานี ทรงเสด็จสู่สวรรค์ลาพระพันปี ชาติหน้าชาตินี้กราบพระบาททุกชาติไป ข้าเกิดมาใต้องค์พระราชินี องค์ราชินีผู้ทรงศรีสง่า คู่บุญ องค์พระธรราชา พระเมตตาหลั่งจากฟ้าชโลมใจ จะผ่านวัน ผ่านเดือนหรือผ่านปี ไม่เคยมี วันที่เลือนลาง รำลึกพระคุณ ยังอุ่นอีกในใจ น้ำพระทัย